โอเค สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel sSKENGSs กันอีกครั้งนะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการแบบ อ่า ซื้อเกมผ่านบัตรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเดบิตเครดิตนะ นี่แบบ อ่า ก่อนอื่นเลยนะฮะ เราก็ไปที่เกมที่เราต้องการจะซื้อนะ อันนี้เอาแบบวิธีการซื้อเลยนะ เราก็เลือกซื้อเกมก่อนแล้วก็เพิ่มบัตรนะครับ จริงๆจะเพิ่มบัตรก่อนก็ได้นะ แต่อันนี้เราไปเล็งเกมแล้วเราจะได้รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ อันนี้เราก็เนี่ยฮะ กด X เข้าไปที่ PlayStation Store นะ เลือกเกมที่เราจะซื้อนะครับ นะฮะ เราไปเลือกซื้อเกมที่เราจะซื้อเลยก็ได้นะฮะ ก็จะมีราคาบอกนะครับ อย่างนี้ แต่ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอยากแบบหานะ อันนี้ก็จะมีคีย์ลัดกดสามเหลี่ยมข้างบนนะฮะ มันจะขึ้นไปที่ช่องค้นหานะครับ กด X ครับ จากนั้นเราก็กดพิมพ์ search หาเกมที่เราต้องการไปนะฮะ เช่นวันนี้เราจะมาซื้อ Tricky Tower นะฮะ <laughs> อ่า ฮึบ นี่ฮะ ในของเครื่อง Play สี่ แล้วอย่างนี้ฮะ กด X เข้าไปครับผม ราคาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบห้า นะฮะ อ่า บางเกมขึ้นว่าดูผลิตภัณฑ์แล้วกด X เข้าไปอีกทีนึงครับผม โชว์แบบนี้ ก็จะเห็นราคาแล้วครับ แหม ราคาในน่าหัวเราะมากเลย ห้าห้าห้า แต่สมราคาเลยนะฮะ เกมนี้ฮามากจริงๆฮะ โอเค จากนั้นเราก็กด X ต่อไปครับที่ซื้อเลยนะฮะ กด X ฮะ ชึบ โอเค เขาก็จะสรุป total นะครับ ว่ายอดเงินที่เราต้องจ่ายนะ ก็คือตรงนี้นะฮะ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็กด confirm นะครับ จ่าย confirm เข้าไป กด X ครับผม ปึ๊บ จากนั้นนี่ฮะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ นี่ฮะ เพิ่มเนาะ จะจ่ายผ่าน อ่า ใส่รหัสโค้ดก็ได้ หรือว่าอันนี้เป็นเครดิตหรือเดบิตการ์ดนะ อันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัวนี้นะครับ เพิ่มเครดิตหรือเดบิตการ์ดนะฮะ เรากด X เข้าไปนะฮะ อย่างนี้ ปุ๊บ นะ ตัวนี้นะ อ่า ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาซื้อเท่าไหร่นะ ปกติจะซื้อเป็นแผ่นนะ นี่เรามาลองซื้อนี้นะ ก็เพราะว่ามีเพื่อนบางคนก็ถามนะ ทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าให้สแกน คิว อาร์ code นะ นี่ผมแบบแมนนวลธรรมดานะฮะ แล้วก็ไปที่ use controller นะฮะ นี่ แล้วก็กด X นะฮะ เราจะแอดบัตรธรรมดานะ ช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการใส่หมายเลขนะครับ หมายเลขบัตรนะครับ ในการ์ดของเรานะครับ อ่า เครดิตหรือเดบิตนะครับ อันนี้วันเดือนปีหมดอายุนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ้อ พูดผิดฮะ มันเป็นเดือนกับปีที่หมดอายุนะ ก็จะใส่เลขสองหลักนะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่ะ ก็จะมีบอกนะครับ เป็น อ่า security code นะครับ เลขสั้นๆแล้ว สามถึงสี่ หลักนะครับ ดูด้านหลังบัตรของท่านนะครับ แล้วก็อันนี้ชื่อเจ้าของบัตรนะ ชื่อเจ้าของบัตรนะครับ นะ กรอกให้เรียบร้อย อันนี้ อ่า กรอกเป็นภาษาไทยได้นะครับ อ่า ผมเคยลองกรอกเป็นภาษาไทยแล้วก็ใช้ได้นะครับ แล้วเราก็มาเลื่อนที่ อ่า continue แล้วก็กด X ไปต่อได้เลยนะครับผม โอเคครับ เมื่อเรากรอกเรียบร้อยกด confirm แล้วก็จะมาโผล่หน้านี้ครับ เป็นหน้าสำหรับ add ที่อยู่นะครับสำหรับอันนี้นะ อันแรกนะครับก็ใส่เป็นเหมือนกับอ่าบ้านเลขที่นะครับอ่าอะไรนะอ่า address ที่สองแล้วก็เป็นหมู่ครับ
หมู่
อันที่สามนี่ครับฝั่งนี้ก็อ่าตำบลนะครับ
ตำบล
แล้วก็อำเภอนะครับ แล้วก็อันนี้
จังหวัด
จังหวัดนะครับ แล้วก็อ่า postcode นั่นก็คือรหัสอ่าไปรษณีย์นะครับนี่ครับเลขนะครับ
ไปรษณีย์
อันนี้น้องหมู่นะครับ พิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับอ่ามมจุดแล้วก็เลขนะครับ อันนี้ตำบลแต่ถ้าใครไม่มีก็เว้นวรรคไว้ได้นะครับ อันนี้ตำบลก็ต่อจุดอันนี้ได้เลยอำเภอนะครับนะแล้วก็จังหวัดนะครับ และอันนี้ก็คือเป็นเลขนะครับ เลขรหัสไปรษณีย์นะครับผมแล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็กด continue ได้เลยนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยพอเรากด continue เสร็จแล้วก็จะโหลดแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะตรงนี้ก็คือเกมที่เราจะซื้อ แล้วก็ด้านนี้ครับผมเขาก็จะบอกนะครับว่าอ่ามียอดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปอ่าชาร์จอ่าอ่าที่บัตรที่เรา add ไปเนาะก็จะไปเห็นตัวท้ายนี้ถ้าใช่ของเราก็แน่นอนครับผม แล้วก็ด้านนี้ครับกด confirm นะครับ เราก็ไปเลยฮะค่อยกด confirm แล้วกด X นะฮะนี่ฮะนี่ครับ processing นะฮะรอสักครู่นึงฮะเรียบร้อยครับผม thank you นะฮะแล้วเขาก็จะส่งอีเมลนะฮะหลังจากนั้นก็เรียบร้อยครับผมก็จะมานี่ครับให้เราดาวน์โหลดเกมเลยถ้าเรากด X ฮะดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ <laughs> แป๊บเดียวก็ได้นะ โอเคอ่าตอนนี้ก็เพิ่มไปยังการดาวน์โหลดนะฮะกด O ย้อนกลับมาแล้วเนี่ยครับก็เริ่มดาวน์โหลดนะฮะ <laughs> อ้าวไวมากนะฮะคุณเล่นเกมนี้ได้นะฮะข้อมูลที่บันทึกไว้อ้อเพราะว่าอ่าผมมี พี เอส Plus นะเคยเล่นเกมนี้ไปแล้วเนาะทีนี้เราว่าไงนะ
ย้ายไอดี
เออย้าย ไอ ดีนะฮะโอเค
ซื้อใหม่
<laughs> เราจะซื้อใหม่นะฮะโอเค ถ้าใครมี พี เอส Plus เนาะเกมที่เล่นไว้มันก็จะต่อต่อกันได้อัตโนมัตินะครับอ่ะโอเค ทีนี้ก็เผื่อเอาไว้ป้องกันนะฮะเผื่อแบบอ่าใครมีเด็กๆอยู่ด้วยแล้วเดี๋ยวน้องๆจะกดนะครับอ่าซื้อเกมไปแล้วเราก็อ่าไปที่ตัวนี้นะครับอ่าการตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่ผู้ใช้และบัญชีนะครับเนาะการตั้งค่าผู้ใช้บัญชีกด X นะฮะนี่ฮะแล้วเราก็ไปที่อ่าเดี๋ยวนะเกี่ยวกับการชำระบัตรนะการชำระอ่ะตัวนี้นะครับ บัญชีแล้วการชำระเงินและการสมัครสมาชิก โอเค จากนั้นก็ตัวนี้ครับผมนี่ฮะ payment method นะฮะกด X ครับผมอ่ะทีนี้ครับผมเราก็จะเจอแล้วนะตรงนี้เนาะกด option นะครับนี่ครับขีดสามขีดตัวนี้ปึ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ remove แล้วก็กด X นะครับตัวนี้อ่าหรือว่านี่ฮะ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ เราเลื่อนขึ้นไปด้านบน เนาะ มาที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ หรือว่ากดสามเหลี่ยมก็ได้นะครับนี่ฮะสามเหลี่ยมแล้วก็ไปที่โปรไฟล์ของเรากด X นะฮะแล้วก็ไปที่อันที่สองนะโปรไฟล์กด X เหมือนกัน นะฮะ ได้ไหม ลองดูแก้ไขโปรไฟล์ อ๋อไม่ใช่นะ โอเคน่าจะไปที่ตัวนี้ที่เดียวนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นว่าจะมีนะฮะโอเคตั้งค่านะแล้วก็บัญชีผู้ใช้นะครับ อ่าอันนี้สามวิธีนะจะได้แบบคล่องๆกันไปเลย <laughs> นานๆทีมาทีก็หลงๆลืมๆครับตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้แล้วก็ option นะฮะนี่ฮะ ปุ๊บแล้วก็เลือกที่ remove นะฮะกด X แค่นั้นเองปุ๊บ นี่ครับเขาก็จะถามอีกครั้งนึงนะคุณแน่ใจนะว่าที่จะเอา อ่าเลขบัญชีนี้ออกนะบัตรนี้ออกนะเราก็ไปที่ yes นะฮะแล้วก็กด X ครับผมปุ๊บแบบนี้ เท่านี้นะฮะบัตรก็ไม่มีแล้วนะครับผมโอเค นี่ฮะ เท่านี้เราก็เอาไว้นะฮะ ชัวร์ๆนะป้องกันนะไม่ไม่ค้างบัตรไว้เลยนะก็จะเป็นการดีกว่านะถ้าบัตรอยู่ในเนี้ยเผื่อพลาดนะครับกดซื้ออะไรหรือว่าอ่าพาสหมดอายุนะฮะเติมพาสกันเองอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าทีนี้เกมที่เรานะฮะซื้อไว้โหลดไว้ก็จะอยู่ที่นี่นะครับ นะหรือว่า มาแล้วเสียงน่ารักเลยนะฮะหรือว่า กดตัว อาร์ หนึ่ง เนาะชึบ จะมาที่นี่ครับ อุ้ยอันนี้มันขึ้นไปข้างบนซื้อ โอ้อันนี้ต้องมาเลื่อนมานี่ฮะนี่ครับมันจะอยู่ที่ห้องสมุดเกมนะอ๋ออันนี้กดไม่ได้นะถ้าใน ถ้าใน เพลย์ สี่ จะได้นะนี่ฮะ หอสมุดเกมนะครับก็คือเกมทุกอย่างของเรานะก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ อ่า โอเคครับผมเผื่อแบบ เล่นๆแล้วมันดันหายไปไหนนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคสำหรับการนะครับอ่าเพิ่มบัตรซื้อเกมนะฮะอ่าบัตรเดบิตนะครับหรือว่าเครดิตนะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้นะวิธีเพิ่มบัตรซื้อเกมแล้วก็ถอนบัตรออกนะเพื่อไม่ให้เงินเรารั่วไหลนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจฮะเจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะบ๊ายบาย